สวัสดีน้องฝ้าย
สวัสดีครับผม
เจ้าเลยเป็นผู้เว้า
มานานยัง
เจ้านะเจ้า
มาตั้งแต่เช้าเลยครับ
ฮะ
แต่ว่าพูดพูดอย่าไปพูดสวนคนที่
มาแต่เช้าแล้วครับ
เหรอ
เขาสามารถเล่นไกลๆได้ไหมเอาไม้แต่ว่า
วันนี้เลิกดึกอยู่เนาะ
จริงๆอะเขาก็เลิกแล้วแหละแต่ว่าเขาเก็บรายละเอียดฉาก
คนได้ยินเสียงเขา เข้าใจไหมแต่ว่าเป็นเสียงดัง
แต่ละฉาก
ตอนเนี้ยเหรอ
ไม่
ใช่
เอาให้ละเอียดเลยนะอ่า
ฉากไหนแบบ ฉากไหนแบบ
เขาให้ถ่ายป่ะ
ถ่ายได้ตอนนี้ถ่ายได้แต่ว่า
เหรอ
ไปนั่งจังจังมูข่อยเรียนจังหวัดมูข่อยก็สิมาหอดนางลงดิ
ก็ จอบฟังเอาว่าเขาจะพูดเรื่องอะไร
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเขาแบบคุยเรื่องงานเรื่องอะไรก็
ก็หอบดอกขาโอ้ย เอาพระองค์เอ้ย
เราก็ค่อย
ไม่ต้องถ่าย
เอา
ตัด
อืม
เป็นหยังล่ะยายทางนี้ก็สิถาม
เอ้ย ตับอ่ะ
นี่ก็สิลักษณะเดียวกัน
นอน อยู่
นี่หยังล่ะ
เหรอ
ในรถจ้ะ
ยายเป็นหยังคือมา
แต่นอนนี่ก็นอนสบายนะ
ผู้ขาบ่กล้าเว้าแล้ว
เมื่อคืนไฟดับ
เอ้ยแต่แต่ไอ้ไอ้เคซีไม่ดับ
ขาบ่กล้าเว้าแล้วเรื่อง
เหรอคนละสายใช่ไหมเออดีว่ะ
เออ เออไม่
คือหมูจะว่าเอามาทำไปแล้ว
เลยเลยปั๊มไปไม่ดับ
เออดีว่ะ
ก็บอกมา
เออเออ
คือเว้าให้
ตอนขี่มาส่งหนูดับจ้ะ
ให้พระราชาได้ตายใจให้ได้
เออดับตลอด ดับดับดึก
เออมีหยังเอาขันห้าผู้ขาโบ
นานหรือเปล่าไม่รู้
ไม่นานนะหนูไปเอาของอยู่หอเสร็จก็
คือสิบ่มีความผิดเนาะ เว้าอีหลีแกมอีเหลี่ยนเนี่ยเราจะมา
ไฟก็มา
เหรอ
สั่ง
เอาที่ขอนแก่นดับเหรอ
พูดพูด
ไม่อยู่หอบ้านแพง
เว้า
อ๋อ
เลย
อีหลีแกมอีเหลี่ยนขันห้าผู้ขาเว้าไปแล้วคือสิบ่มีความผิด
อ๋อ อ๋อเอาของมาไว้หอยังเนี่ย
ใช่กำลังขนของทยอยขนของลงมา
เนาะบ่เอาโทษเอาผิดผู้ขาเนาะ
ตอนนี้เริ่มเช่าแล้วใช่ไหม
เออบ่เป็นหยังหรอกคือเว้าให้เขาตายใจ
ยังจะกลับไปซักผ้าเก็บของก่อน
แล้วแต่เรายังไม่เช่า
เช่าแล้ว
เอาเป็นกษัตริย์ตัดแล้วบ่ขึ้นคำ
เหรอ
เช่าแล้วแต่ว่ายังไม่เข้าอยู่
เพิ่นก็สิว่าดอกเขาเอ้า
อ๋อ
เจ้าเว้าเลยเออ
เขาคิดเขาคิดเท่าไหร่
ก็
คือว่าจังซี่ดอกคือว่าเดี๋ยวนี้นั่น
สองพันเจ็ด
เหรอ
พระปิ่นทอง
เท่ากับเดือนเนี่ยนะ
เพิ่นได้ไปให้คำมั่นสัญญากับ
ใช่เขาคิดเต็มอ่ะ นี่เขาคิดดี
ลูกสาวผู้ขาว่าสิไปเป็นนางลูกนางเมียคือบ่เห็นไปเนาะ
อืม
ทางนี้ก็สิว่าป้าดตัวตัวบัดนี้นี่
บริการ
เล่นเนี่ยมันได้เล่นเนี่ยมันเล่นเล่นเนี่ยมันเถอะลูกถึงมันบ่มีบทเว้าบทพูด อยู่นี่หมดบ่เนี่ยสาลีอยู่นี่หมดบ่
แม่ปิยพรอยู่ห้องซ้อมดนตรีค่ะ
แต่ไม่เป็นไรไม่ไม่ปีเราแกรู้เรื่องแล้วล่ะแต่ซ้อมแต่มูเธออยู่นี่ก็พอที่
อ๋อ ซ้อมจะพูดเดินเรื่อง
อืม
อันนี้จะกลับขอนแก่นเลยอะซักผ้าเหรอ
ค่ะไปซักผ้าเก็บของก่อน
อืม
พรุ่งนี้ก็จะย้ายเข้ามา
หลังยี่สิบเอ็ดแล้วก็หลังยี่สิบเอ็ดผมก็ว่างเหรอเราว่างหลายวันนะ
ใช่หลังยี่สิบเอ็ดก็ว่างว่างยาว
ว่างมา ไม่มีไม่มีงานเลยเหรอ
มีงานอีกทีวัน
แต่วันที่หลังยี่สิบเจ็ดไปก็ยาวเลยใช่ไหมอันนี้ยาวเลยใช่ไหม เราก็ต้องไปพักที่
ปัตมาน่ะปั่นปั่น
ไม่เราก็ต้องไปพักที่นู่นที่ เอส อาร์ ใช่ไหมอยู่ที่
อ๋อเป็นทัวร์กรุงเทพใช่ไหมคะ
อ่า
หนูยังไม่เห็นคิวงานเลยค่ะ
ไปคือกันดิ
เหรอ
ใช่ยังไม่เห็นคิวงานเพราะปกติก็ให้ผู้จัดการตุ๊บตับน้อยเป็นคนดู
วันไหนที่ไฟฟ้าดับวันนั้นเป็นฉันเป็นวันที่ฉันลำบากมาก
ปุ๊บปั๊บเหรอ
ตุ๊บตับน้อยผู้จัดการร้อยล้าน
ที่สุด
เหรอ
เพราะว่าหัวล้านตัดผมทีละร้อย
เหรอ
อืมเวลาตัดผมค่าตัดผมร้อยหนึ่ง
<laughs>
ก็เลยเป็นที่มาของผู้จัดการร้อยล้าน
เหรอ
จ่ายหนึ่งร้อยได้ได้หัวล้าน
ไอ้นี่อยู่ป่ะไอ้ไอ้ที่มาอยู่ใครนะ ไอ้ปุ๊บปั๊บยังอยู่เนี่ย
เปิด
แอดมินเหรอคะ
อ่า
เปิดยูพีก็ได้
ก็น่าจะอยู่
เปิดยูไม่ก็ได้
อ่า
พ่อจ๋า เขาเปิดวงแล้วเขาว่างพ่อ เขาว่างเงาเหรอเขามีงานอีกเทื่อหนึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ด
งานงานมีวันที่ยี่สิบ
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อืม
แล้วก็รีบอาอาจารย์ยี่ยี่ยี่สองยี่สามอะไรยี่สี่ห้าว่างอะไรว่างใช่
ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
เหรอ
แต่ว่ามีผมรู้ว่ามีงาน
อ๋อ
เฉพาะอุดร
ใช่ใช่
เหรอ
แต่วันนั้นเห็นเจ๊แป๋วรับไม่รู้ว่าที่ไหน
เพราะว่าหนู
เพราะว่าว่า
ไปถ่ายรายการหมอลำไอดอลยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ถ้าว่างโอเค ใช่ตอนนี้เดี๋ยวเอ่อ
มีไอดอลเด้มันคุณแม่บานเย็นลาแกนคุณแม่สวีวันดำเนิน
เออแล้วก็ เข้ารอบไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอถามหน่อยแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดู
เอ่ อ
ไม่หมดสองตัวสามตัว
ตอนนี้ on air เทปแรกวันที่ สิบสาม กันยาค่ะ ทุกคนต้องเตรียมให้
อ๋อ เทปแรกเลยใช่ไหมอันนั้นไปถ่ายไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ก็ถ่ายไว้ก็ยังไม่ on ก็ยังไม่บอกอุบไว้ก่อน
นะ ฝ้ายร้องดีแล้วร้องเก่งแล้ว อืม
สร้างยักษ์เลยร่องซ่อม
บรรยากาศ เดี๋ยวโอเคขอบคุณมากฝ้าย
ไม่ได้อีก
ไกลมาอยู่เห็นมาตังสัก
เตรียมซ้อม
คือไปสาร
สวัสดีวัด นะ
เอาคือเราไปสารคามจังสั่น
เป็นไง หายหายหายปวดหัวใจยัง
เหมือนเดิมครับผม
ฮะ
มันเห็นมันเห็นกันทุกวันมันก็ต้องปวดทุกวันอยู่แล้ว
ปวดหัวใจเหรอ แล้วเขามีความสุขดีไหมเขาเขาคิดอะไรวะ
เศร้าบ้างอะไรบ้าง
เหรอแต่เราแน่นอนอยู่แล้วเราปวดหัวใจฮะ เราต้องทำใจ
จอยเบิร์ดน้ำหนักลดสี่โลห้าโล
เหรอ น้ำหนักลงนะ
ใช่
อ๋อ
เกี่ยวมาท่วง
ครับผม
แม่มาท่วงถามสัญญา
บรรยากาศ
เดี๋ยวไม่
ถ่ายให้ดู สวัสดีครับ
เป่าเฮาเฮาซ้อม
โอ้ยยังมาทายหนูกดสิว
สวัสดีครับทุกท่าน
เอาเอาเอา
กดสิวไม่อยากอายพระเจ้า
เอาเอาใหญ่ตันตันใหญ่นี่มันใหญ่นี่ไปพุ่น ใหญ่ใหญ่บัลลังก์มาแทน ใหญ่นี่ไปพุ่น
คือที่ว่าเป็นตีทูมัน แขนแขนย่างตาสา
บรรยากาศครับผม ซ้อมอะ นะ ไม่รู้มานี่นะ มานี่มาหาพี่หน่อย มานี่ถ้าคนสวย
ไม่ได้เก็บผ้าเข้า
ไปไหนมากินข้าวเหรอ
กินข้าว
ไหนดูไงคนนะ สุดยอดอยู่ยาวเลยคันนี้ไม่ออกแล้วนะ ไม่ออกนะ
ไม่ออกได้ไง
ฮะ
ถ้ามีธุระก็ต้องเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไปไปมามา
มันไม่ใช่ไปรำที่อื่นอยู่แล้ว
อ่า
หนูก็มีภาระคือแม่เท่านั้นเองพ่อแม่แก่ๆแล้ว
เออ
ยัง
แต่ปีนี้ว่างปีหน้าถ้าไม่ว่างก็ว่างอีกที
ใช่ค่ะมัน
อ่า
เรารับประกันไม่ได้ อันนี้คือความเป็นจริงเนาะอันนี้พูดตามตามความเป็นจริงเลย
โอเคครับ ครับผม
เพราะว่าแม่แก่มากแล้ว แกคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตด้วย
เออ
สิ่งที่อยากดูแลที่สุดก็คือแม่ อย่างอื่นไม่ได้ห่วงเลยค่ะ
แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบสองย่างแปดสิบสามปีนี้
อ๋อเออ
ใช่ค่ะต้องตอนนี้ต้องจ้างหลานสองคนนะเพื่อมานอนบ้านแล้วก็ดูแลยาย
ยายแต่ยายเดินได้อะไรได้
ใช่ค่ะเดินได้อะไรได้ แต่ทำ
แต่ก็เราก็ต้องมีคน
ยกหนักอะไรก็ไม่ได้แล้วแก่ๆมากแล้ว
เอออ๋อ
ไปค่ะซ้อมรำกัน
โอเคขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับบรรยากาศครับผมเนี่ยเตรียมตัวเตรียมตัวซ้อม
แต่ติดต่อมาขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
แน่ใจนะ
มันไม่ได้อย่างเลยมาหาขุดบอก
ยังไม่ได้บอก
ฮะหามันสินวันพระ
บอกให้วันล่างเหรอห้าสี่สามสอง
อันสร้างบ้านมอนอครับเปิดวงสาวเราเป็นบันแพงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่สิบนี้นะครับมาเห็นบัล
ยี่สิบเอ็ดกันยา
เอ้ยยี่สิบเอ็ดกันยานี่มาเห็นมาเห็นมาเห็นบัลลังก์เอเน
จริงเหรอจริงจังวันนี้
จริงจังครับเตง
อืม
มาทำบัลลังก์ให้หน่อยนะครับ
มาทำบัลลังก์ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถ้าเป็นไปได้ออกแบบมาเลยก็ได้ครับเตง
ครับด่วนๆเนาะ
ครับเตง
โอเคจบ
จบไม่จบอ่ะวัดเอาของช่องพี่หน่อยแบบเดิมไหมเอาแบบเดิมเลย
อ่ะครับฝากป๋ามดด้วยอ๋อฝากอะไร เดี๋ยว
เปิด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 งานวันที่ยี่สิบเอ็ดเออ
อ๋อเปิดเปิดวงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ตามหาช่างทำบัลลังก์พระบัลลังก์ของพระปิ่นทองปิ่นแก้วนะครับเตงครับ ใครที่มีความสามารถแล้วก็อ่าราคาถูกๆหน่อยทักหาบอสโจหรือทักหาวัดศิวดลทักหาใครก็ได้นะครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
โอเควัดที่ยี่สิบเอ็ดนี้เนี่ย
ครับผม
ยี่สิบเอ็ดนี้
ครับเตงครับ
เอกตัวจริงเสียงจริงนะครับความสามารถเพียบพร้อมสุดยอดจริงๆเลยสวัสดีครับ แก้ม
สวัสดีค่ะ
แก้มจ๋า
ค่ะ
สวัสดีจ้า
หวานตลอด
หวานตลอดนะน้องแก้มก็น่ารักตลอด โอเคนะครับ โอเคครับสวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามป๋ามดอยู่ยาวอยู่เหมือนเที่ยวบรรยากาศธรรมชาตินะกันเองนะครับผมสวัสดีครับแม่ปีจ๋าจ้าโอเคครับสวัสดีครับ